สวัสดีพี่น้อง นี่คือผลหวยวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนาะสิบหกกันยายนที่ผ่านมาครับตามนี้ อ่าสองตัวล่างกันสี่หกครับผมสามตัวบนหนึ่งแปดสองเนาะ สรุปผลงานนะครับ นี่คือแนวทาง สรุปของกิตติครับผม ในงวดสิบหกกันยายนที่ผ่านมาเนาะ จากเลขหกตัวมีเด่นอยู่ตัวเดียวคือเลขหนึ่ง <laughs> บ่เข้าเด้อพี่น้องนะบ่เข้าเด้อแต่ว่ากสิมา
สติไปขี้โม้แล้ว
แต่ว่ากสิมา นำเสนอสูตรย่อยที่มันเข้าในงวดที่ผ่านมาเนาะ จากสถิติหวยเนาะ
ข้างนอก
นะครับ สูตรหวยวันที่สิบหกกันยายน
อยู่ในห้องกับยายยาย
สูตรนี้เนาะ สอง สาม สี่ ห้า หกเนาะเลขห้าตัวนี่ครับ
อะไร
สูตรนี้ ตั้งต้นด้วยนี้นะ
เอ๊ะ
ตั้งต้นด้วยหลัก อ่านี่ก็เลขสองตัวล่างเนาะ ลบกันเนี่ยเนาะเจ็ดกับห้าลบกันได้สอง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่เข้าสี่หกครับพี่น้องสูตรนี้
ดูไม่ได้ไม่รู้อยู่ไหน
ผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็สิ เห็นอยู่เนาะนะครับ อันนี้สองตัวล่างยี่สิบห้าชุดนะครับ บ่เข้าเด้อ ต้องไปเข้า สองตัวบนนะครับ อ่า เลขออกบ่อยนะครับเลขออกบ่อยเลขออกบ่อย นี่ ออกซ้ำสองครั้งสี่หกล่างครับ เลขออกบ่อยวันเสาร์เนาะ
ไม่ไม่เราจะไม่ยอมเลยใช่ไหม
นี่ออกสี่หกนี่ครับเออ แล้วก็สูตรนี้แห่งจังครับสูตรหวยวันเสาร์ครับ บันทึกไว้ได้พอได้ก็ได้เซฟไว้ได้
ได้ยินแต่เสียงอยู่ข้างล่าง
เนี่ย ตั้งต้นด้วยหลักร้อยกับหลักพันเนาะ หวยวันเสาร์นะครับเนี่ย
เรียกให้ได้ยินเหรอ
สองกับหกครับบวกกันได้แปดนี่ไหมสองหกบวกกันได้แปดลบกันได้สี่นี่เด่นทั้งสี่ตัวครับพี่น้อง นะครับเนาะอย่างที่บอกไว้เนาะ หวยวันเสาร์เด้อพี่น้องหวยวันเสาร์ หลักร้อย กับหลักพันรางวัลที่หนึ่งนะครับ บวกกัน เนี่ยเอาเอาเอาล่าสุดดีกว่า สองบวกหก เท่ากับแปดลบ เท่ากับสี่นะครับ เด่นทั้งสี่ตัวครับสองหกสี่แปดเนาะข้างล่างมันออกสี่หกข้างบนออกแปดหนึ่งสองเนาะขาดเลขหนึ่งตัวเดียว ถือว่า ถือถือว่าโอเคนะสูตรนี้นะ มีเลขเด่นตลอดครับอันนี้คือสถิติหวยวันเสาร์ สิบสองงวดนะครับ เสาร์หน้ามาคุยกันถ้ามีหวยออกวันเสาร์อีกนะ <laughs> แต่ว่าวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งกันยาเอาตุลาเนาะหวยออกวันอาทิตย์ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน
ตุลาตัว
เออกับตุลานั่นแหละครับ
เก้าสี่
นะ อันนี้เป็นสถิติหวยเดือนกันยายนครับ สถิติหวยเดือนกันยายน
แต่ว่า
โอ้ <laughs> ศูนย์ดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนาะ อันนี้เป็นผลหวยล่าสุดนะเนาะ ศูนย์ดับ ดับอีหลีครับบ่มีศูนย์ ศูนย์เลขดับเนาะ โอเคครับผม จะมาสรุปผลงาน ทั้งตัวสรุป ทั้งสูตรย่อยนะครับ สรุปก็คือบ่เข้าจักตัวเลย เข้าแต่เลขหนึ่งตัวเดียวนี่ <laughs> เอาเป็นตัวรองซ้ำเสย ใกล้เคียงอยู่นะพลาดแต้มเดียวในสามหนึ่งนี่ครับ ออกสองหนึ่งเสย ออกหนึ่งสองเสยเนาะ พี่น้อง เจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ